Thaitown Chicago presents M I C Project Number One Musician Interstate Connection พบกับวง functiont จาก Washington ดี ซี
ไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่ช้ำช้ำแค่ไหนก็ไหว ก็ขอมือน้อยเธอนั้นก็กุมมือฉันไว้พอกันคืนนี้ด้วยกัน
ใจมันสั่นสั่นสั่นและค่อนข้างเหงา อากาศวิงวิงเธอก็รักกันจริงว้าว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 เพราะหัวใจมัน love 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 you หัวใจมันอ่อนอ่อนอยากจะอ้อนเธอน่าดูช่วยมาดูแลรักษาฉันด้วยเถิด
ใครจะปริญญาตรีมาเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่แล้วก็ยกมือขึ้น ไอ้แขกแล้วมาแดกทีไรขอ water without ไหนแล้วก็ยกมือขึ้น ไอ้มืดแม่งมาทีไรเรื่องมากชิบหายแล้วขอยกมือขึ้น กูมีเสือกไม่อ่านแล้วถามกูอยู่นั่น ยืนรอมึงเสือกไม่สั่งแต่พอกูหันหลังแล้วเสือกยกมือขึ้น เสือกแดกไม่ได้แล้วสั่งทำเหี้ยอะไรแล้วขอยกมือขึ้น ด่าลูกค้าชิบหายแต่หน้าต้องยิ้มไว้แล้วขอยกมือขึ้น สี่ห้าสิบแต่เสือกไม่วางที่แล้วขอยกมือขึ้น
สวัสดีครับผม
พวกเราคณะ
ฟังฉันที
หรือภาษาไทยฟังฉันที
ฟังทีเลยครับพี่
ครับผมชื่อปิวตีกลองครับผม
ผมชื่อเต้ยครับบ่นไปเรื่อยเปื่อย
อ่า
สายแรปสายแรป
แลบแลบแลบ
โยโย่โย่ผมปูนครับร้องนำครับผม
ครับผมผมนำครับกีตาร์ครับพบกับพวกเราได้นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ นี้ที่ร้านอูมิเออร์วิงพาร์คนะครับอูมิไนท์สปอตก็สำหรับเพื่อนๆ chicago นะครับท่านใดที่เป็นนักร้องนักดนตรีนะครับ อยากขึ้นมาแจมร่วมสนุกกับพวกเราได้เลยนะครับ
ได้เลย
เพราะเรายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่า
จะได้พักเหนื่อยฮะ
เราจะได้อู้ฮะเรียกว่าพักเหนื่อยเรียกว่าอู้ดีกว่า
อยาก อยากให้มากันเยอะๆอยากให้มาชมมาฟังกันเยอะเพราะว่าเราอยู่ที่นี่ไม่มีใครฟังเรา
ครับผมเจอพวกเราได้นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ นะครับเจอกันครับ สวัสดีครับ
ครับผม
Featuring กับนักร้องสาวเสียงดี Valentine จากมิชิแกน
I say, hey, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I said, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, What's going on?
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ chicago นะคะ ก็วันนี้แนะนำตัวกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะก่อนที่จะเจอกันเร็วๆนี้นะคะ วาเลนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของวงฟังฉันทีนะคะ อยู่ในตำแหน่งร้องนำหรือว่าอาจจะร้องตามปูนอีกทีหนึ่งก็เป็นได้นะคะ เพราะว่า <laughs> ยังไม่เคยยังไม่เคย featuring กันอย่างเป็นทางการมาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเป็นจะไปได้ได้กันก็งานนี้แหละค่ะ ใครที่อยากจะมาฟังเสียงเพราะๆจากนักร้องสาวในงานนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าทางเรานั้นต้องบอกเลยว่าฝีมือไม่มีใช้ว่าหน้าตาดีเท่านั้นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเจอกันที่อูมิไนท์สปอร์ตใช่ไหมคะเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหานี้ตั้งแต่เวลา ห้าทุ่มถึงตีสามเนี่ยเดี๋ยวพบกับ dj มันๆด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมสนุกด้วยกันละกันเนาะ เจอกันวันที่ ยี่สิบ ค่ะ บ๊ายบาย
Everybody get your hands up.